บ่ได้ขุดหลุมบังเกอร์อิหยังไว้บ่
โอ้ บ่รุ่นนี้บ่ต้องขุดดอก
หนีอย่างเดียว
หนีอย่างเดียว
หนีไปบ้านเด้อ นี่อย่างเดียวพี่น้องรุ่นนี้
เออ
รุ่นนี้บ่ต้องขุด
เออ
คือว่าเพิ่นชินชากับเสียงปืนมาแล้วแต่สมัยน้อยๆว่าย้อนทหารเอาเต็นท์เอาหยังมาวางขายตามชายแดน
แบบ พวก พวกเขมร
อ๋อ
มันอพยพมา มันอพยพมา
อพยพมา
เออ มันเอาไป มันก็เอาปลากระป๋อง เอาอัน ขายอัน เอาปลากระป๋องมาขายคนไทย เออ แล้วมันลางเทื่อก็เอามาแลกข้าวสารเสีย
พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวช่องจอมเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือนี่ก็เป็นมาดามช่องจอมเนาะที่เปิดช่องอันยูทูบคือกันเนาะพี่น้อง อันมาสัมภาษณ์เพิ่น สัมภาษณ์ชีวิตเพิ่นเนาะว่า เป็นไปจังใดมาจังใดเราถึงได้เป็นมาดามช่องจอมเนาะ ความเป็นไปเป็นมาเนาะ อันอายายบอกเลยว่าสมัยก่อนเจ้าเป็นจังใด เจ้าขายหยัง มีอาชีพหยัง คือบอกไปเลยเด้อ
โอ้ แต่กี้นะคะ แต่กี้กับพี่น้อง ข้อยก็ไปเป็นแม่ค้าขายในตลาดช่องจอมล่ะค่ะ ก็ไปเย็บผ้าเนาะค่ะ เที่ยก็ไปอัน
เดี๋ยวขั้นแรกเลยจะเป็นแม่ค้าอยู่ช่องจอม ขายหยังอยู่นั่น
อันแต่เขาเจ้าเปิดอันใหม่ๆเนาะ โอ้ย สำบะเลเททา อันเที่ยก็ไปขายกล้วยไม้ เออ ขายกล้วยไม้ เขาว่าขาย แต่กี้เขานิยมกล้วยไม้นะพี่น้องเอ้ย ก็ไปรับกล้วยไม้เนื้อเยื่อพะนะ เนื้อเยื่อ ห้างเที่ยก็ไปดักซื้อนำเขมรพะนะ เออ ดักซื้อนำเขมรมาขาย ขายก็
เอาของฝั่งเขมรมาขายฝั่งไทย
จ้ะ แล้วบัดนี้ก็ห้างเที่ยเขมรมาซื้อของเฮานะ ยายพรเนี่ย แล้วอันก็
วราพร
เออ ก็ซื้อเนาะ เขาเรียกว่า
เออ ยายพร เพิ่นซื้อวราพร แต่ว่าชื่อช่องเพิ่นนะมาดามช่องจอม
มาดามช่องจอม อันนี้ขายนะ ขายดีดีเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เป็นแม่ค้าใหม่เนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้อีหยังพะนะว่า จักสิเอาเงินไปไว้ไสพะนะว่า มีคนมาซื้อหลายๆเนาะ จักสิเอาเงินไปไว้ไส
ขายดีคักติยาย
ขายดีบัดนี้ ไอ้บัดนี้ อันเดี๋ยวไปเอาเงินไปไว้ในหมวกพะนะ เขมรก็สิลักของข่อยแหม เออ
เอาเงินตังไว้ในหมวก
เออ เขมรมันว่าอันข่อยวาง ข่อยบ่มีกระเป๋าเด้อพี่น้อง เออ ข่อยไปขายของใหม่ๆ ข่อยบ่ฮู้จักว่าเขาใส่เงินแนวใด <laughs> มาหาวันเก็บบ่มีพะนะ มันได้หลายคักโพด โยนใส่กันหมวกไว้พะนะ เขมรสิไปลอยพะเนี่ย มันกำลังสิไปจับเอาเงินข่อย ก็เหลียวไปเห็นพ้อพอดี มันฟ้าวทกมือกลับคืนพะนะ ข่อยก็บ่เอาเรื่องมันเด้ เออ ข่อยบ่เอาเรื่องมัน ข่อยก็ว่า ข่อยก็เซยพะนะ ข่อยก็ยิ้มพะเนี่ย มีมื้อหนึ่งข่อยก็ไปเนาะ ไปตลาด มันไปเห็นข่อยเนาะ เขมรเห็นข่อยว่า มันก็เว้าภาษาเขมร มันบอกว่า อุ้ย ยายดำพี่ถา ยายดำนี่จัดเจียนะ มันว่า จัดเจียจัดละออนะ
เอาเพิ่นเอิ้นเจ้ายายดำ
เออ เออ ยายดำพะนะ เจ๊ดำพะนะว่า จัดเจียจัดละออนะ มันว่า บ่เอาเรื่องเพิ่นนะพี่น้อง เออ เขมรน่ะ มีทุกรูปแบบไปอยู่หั่น เขาบ่ได้ดอก
บัดนี้เจ้าขายของอยู่โดนปานใด
ก็ขายไปขายมา ก็ โอ้ย ก็อยู่หั่นประมาณหลายปีอยู่เด้พี่น้อง เออ หลาย อยู่กับ อยู่ แล้วพวกเพิ่งสิออกมาวังที่เขาสร้างตึกนี่ล่ะ เพิ่งออกมาเนี่ย เออ เขาสร้างตึกว่าเบิ่งแล้วเป็นตาไปบ่รอดนะคะเนาะ
บัดนี้ก็
เป็นเดี๋ยวก็ไฟไหม้มันว่า
เป็นจังใดมาจังใดถึงไปได้เป็นมาดามฝรั่งอาถามนะ
มา ก็ คือ ชีวิตแบบ ได้ผัวไทย ก็เจอมาแล้วเนาะค่ะเนาะเจอมาแล้วได้ผัวไทยก็ ฉันก็เป็นคนที่แบบเป็นคนที่บ่ได้โชคดีนะคะเนาะเป็นคนที่ไม่โชคดีเหมือนผู้หญิงอื่นนะคะเนาะผู้ชายไทยดีๆมีเยอะแยะแต่ดูมันบุญวาสนาเรา มันไม่มัน
บ่ได้
มันอาภัพนะคะนะอาภัพนะคะเนาะ
ก็เลยตัดสินใจไปหาฝรั่งเลย
จ้ะดวงเรามันลองไป ใช้ชีวิตกับหาชีวิตชาวต่างชาติดูเผื่อชีวิตมันดีขึ้นอะไรประมาณนี้แหละค่ะเนาะ
ไปหาจังใดบัดนี้ถามหน่อย
ก็ไปกับไปพัทยานะคะเนาะ
พัทยาอ๋อก็ไปแหล่งพัทยาเนาะพี่น้อง
ไปแหล่งพัทยา บางคนเขาก็บอกว่าพัทยาเนี่ยเป็นแหล่งที่ เป็นพวกผู้หญิงหากินนะคะนะขายตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็น
บ่ดังๆเลยยาย
เป็นแหล่งแม่หญิงขายตัวเป็นแม่หญิงหากินนะคะนะ ค่ะสิเป็น คนเราก็ดูแต่เขาดูแต่
แต่ภายนอก
เขาดูแต่สถาน
สถานที่
สถานที่นะคะ สถานที่มันบ่งบอกนะคะนะแต่ก็ เราคนเรามันจะดีจะชั่วมันไม่ได้ขึ้นอยู่สถานที่
อยู่บ่อนใดก็ซั่วเหมิดเนาะแม่นแม่นอยู่บ่อนใดก็ซั่วได้เหมิด
ซั่วเบิดนะคะ นั่นแหละฝากบอกฝรั่งทุกคนเลยเด้อ อย่าไปมองแม่หญิงไทยอย่างสั่นนะคะเนาะ มันก็เจอหลายแบบนะคะเนาะพวกผู้หญิง ในพัทยานะเขาก็คนดีๆทั้งนั้นแหละ ผู้หญิงไทยเราดีๆทั้งนั้นแหละ แต่เขาไปอยู่ในจุดตรงนั้นน่ะ เขาก็ต้องการ
ดิ้นรนแม่นเขาก็ต้องการ
สิ่งดีๆแต่บางครั้งเขายังไม่เจอน่ะเขาก็ยังไม่ถูกใจเนาะค่ะเนาะเหมือนเราไปหาซื้อเสื้อผ้าแหละเราเลือกยังไม่ถูกใจเราก็ยังไม่อยากได้อย่างนี้ประมาณนั้นแหละ
วันนี้จะไปหลายปีบ่ยายจะได้
ไปเป็นสาวบาเบีย
ไปอ๋อเพิ่นไปเป็นสาวบาเบียเนาะ
บาเบีย ไปก็ไปเจอตาโรเบิร์ตแกมาเมืองไทยเนาะแกมาเมืองไทยคุณครั้งแรกอะแกมาครั้งแรกแกมาครั้งแรกแกมาเจอเรา
บอกดังๆเลยยาย
แกมาครั้งแรก แกมาเจอเรา
สั่น
แกมาเจอเราที่นี่ก็ แกก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ดูแล้วไม่เหมือนผู้หญิง ขายตัว แกว่าอย่างนี้เนาะไม่เหมือนผู้หญิงขายตัว เป็นผู้หญิงที่ ดูแล้ว ฝากฝีฝากไข้ได้ว่าอย่างนี้เนาะ
ก็เลยสรุปแล้วก็เลยได้ฝรั่งพี่น้อง ก็เลยได้ฝรั่งก็เลยได้มาอยู่กินกันจนสมมุตินี่
จ้า ก็ไม่ได้คนร่ำคนรวยหรอกแต่พวกเราเข้าใจกันนะคะเนาะ
แม่นอยู่ที่ความรักเนาะ
ก็ชีวิตก็มีความสุขนะคะเนาะ
จ้ะ
ต้องเอาหาคนที่เขาจริงใจกับเราก่อนนะคะเนาะ
บัดนี้อันสิถามเนาะบัดนี้สิถามว่า ตอนนี้บ้านวราพรเนี่ยพี่น้องอยู่ใกล้ๆช่องจอมเนี่ยอยู่ติดกับช่องจอมเลยเด้พี่น้องจะถามว่าเตรียมความพร้อมอย่างไรกับการถ้าเกิดสงครามขึ้นเนี่ยเตรียมความพร้อมในการนี้อย่างไร
ก็บางคนเขาก็อาจจะมีสถานที่ให้พักพิงเนาะค่ะเนาะ ก็จะย้ายไป มีหมู่บ้าน มีสถานที่ให้พักพิง แต่ว่าเราก็จะไม่ไปนะคะ ก็จะไปกับคุณสาเนาะค่ะเนาะ ไปกับคุณสา
ถ้าเกิดสงครามเนี่ยคือสิพาสามีไป
ไป สามีเขาไม่อยู่อย่างนั้นหรอกค่ะ เขาก็ต้องไปอยู่ที่สถานที่
ย้านบ่ยาย ถามนะ ย้านบ่
ถามว่ากลัวไหม ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับลูกปืนมานานแล้ว
แล้วอัน เพิ่นชินแล้วนะพี่น้อง คือว่าเพิ่นผ่านการ ชีวิตเพิ่นนี่ผ่านการเกิดสงครามมาก่อนแม่นบ่
จ้ะ เคยอยู่กับพวกเขมรแดงเขมรดำนะคะ
อ๋อ เราเคยอยู่กับเขมรแดงมาก่อน
ไม่เคย แต่ว่าอยู่ข้างๆ กัน
อ๋อ อยู่ข้างๆ
เขาก็อยู่ประเทศนั้น แล้วเราอยู่ประเทศเขตแต่แดน เขต
อ๋อ เพิ่นผ่านการเกิดสงคราม เขมรแดงเขมรดำแม่นบ่
จ้ะ
ตอนนั้น เออ เว้าให้ฟังแหน่ ยายเว้าให้ฟังแหน่
เขมรแดงเขมรดำแล้วก็ยิงกันเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย สมัยก่อนนะคะเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็นั่งเบิ่งเขายิงกันเนาะ แข่งเครื่องบิน แต่แข่งเครื่องบินยิงกันเลยนะ เสียงปืนมาแต่ละครั้งเนี่ยก็สะเทือนบ้านเลยนะ ตึก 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 โอ้ย ม่วนพี่น้อง
ม่วน
เมื่อก่อนมันไม่มีโทรทัศน์เนาะ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีโทรทัศน์อะไรก็
นอนฟัง
นอนฟังเสียงเครื่อง นอนฟังไอ้เสียงปืนไป
นอนฟังเสียงปืนไป
เออ
ย้านบ่ยาย ย้านบ่
มันชิน ทุกคนไม่กลัวน่ะ ทุกคนไม่กลัวนะ มัน
บัดนี้เจ้าเห็นเขมรนี่ยังอพยพมาฝั่งเฮานี่เห็นบ่
เขมรไม่มีนะคะ เขมรไม่มีอพยพมา มีแต่คนไทยตะเข็บชายแดนเขาอพยพเข้าไปข้างในนะคะเนาะ เออ สมัยก่อนนี้ก็มันเป็นทางลูกรังเนาะค่ะเนาะ ใช้เกวียนนะ
อ๋อ แต่ก่อนมันเป็นทางลูกรัง
แล้วก็เกวียนนะคะ
ตรงชายแดนเขมรนะ
คนไหนที่มีเกวียนก็มาควบวัวควบควายมาเนาะ มาด้วยกันเนาะ หอบลูกหอบหลานขึ้นเนาะ โอ้ เป็นภาพที่แบบ โอ้ ข้อยอยากมีอันนั้นเด้พี่น้อง ข้อยอยากมีกล้องถ่ายไว้นะ แต่ว่า
สมัยก่อนเนาะ
โอ้ย พวกเจ้าเห็น พวกเจ้าเห็นสภาพ
อ๋อ นั้น เป็นเกวียน เกวียนยาวเป็นแถวเลย
เป็นแถว เป็นแถว ผู้ใดก็ไล่งัวนำก้นนะ ยาตอนงัวไป
อพยพนะ อพยพหนีนะ
เออ อพยพหนีนะ
แล้วหมู่เจ้าได้อพยพหนีบ่
บ่แล้ว ทุกข่อยก็นั่งเบิ่งก่อนแต่เนาะ
หมู่เจ้านั่งเบิ่งก่อน
เออ
เออ แล้วบัดนี้อันเขารบกันนี่ ช่วงที่เขารบกันนี่ หมู่เจ้าอยู่จั่งใดกินจั่งใดยาย
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ก็กินจั่งซี้ล่ะวะ ก็หา
แต่ว่าเสียงปืนนี่ก็คือดังข้ามไปข้ามมาสิบ่
มันบ่ได้ มันก็ยิงแต่พวกมันเนี่ยแหละ พวกเขมรน่ะ มันยิง มันฆ่ากันเอง มันฆ่ากันเอง
อ๋อ เขาฆ่ากันเอง คือเขาบ่เกี่ยวกับเฮา
บ่เกี่ยวกับเฮา
แต่ว่าเสียงปืนเสียงหยังคือสิดังตลอด
แต่พวกนายทหารเขาก็รักษาตะเข็บชายแดนไว้คือกัน เขาบ่ถิ่ม เขาย้านนะคะ เขาก็ควบคุมไว้คือกันนะคะเนาะ เออ แต่ก็มันเป็นหยังที่แบบซื่อๆนะ เออ นอนฟังเสียงเครื่องปืนเหมือนกับเสียงเพลง
คือว่าชินชา
ชินชาแล้วนะคะเนาะ เออ แต่เขายิงกันก็บ่เป็นหยัง ยิงไปโลด
เจ้าก็นอนฟัง
เออ ยิงปานเดียว ถ้าเขา บัดผัวข่อยว่า ที่รัก ที่รัก ปะนะว่า คราวนี้มันบ่คือแต่กี้เด้ ปะนะ มันกาเป้าเด้ ปะนะว่า
ตอนนี้บ่คือแต่กี้
เออ มันกาเป้าเด้ ปะนะว่า เออ มันเครื่องมือมันทันสมัยเด้ ที่รัก ปะนะว่า บ่ ปะนะว่า โอ้ย ปะนะ คันมันทันสมัยกะ ข่อยก็สิสวดมนต์ตั๊ว ปะนะว่า ข่อยบ่หนีแล้ว ปะนะ
โรเบิร์ตย้านบ่ โรเบิร์ตตอนนี้ย้านบ่ ย้านสงคราม
ลาวบ่ทันเห็น ลาวบ่ทันเห็นอันเสียงปืน
อ๋อ ลาวบ่ทันเห็น ถ้าเห็นก็สิย้านอยู่แม่นบ่
ย้านอยู่ ตาขาวเลยเว้ยนะ
บ่ได้ขุดหลุมบังเกอร์อิหยังไว้บ่
โอ้ บ่ รุ่นนี้บ่ต้องขุดดอก
หนีอย่างเดียว
หนีอย่างเดียว
หนีไปบ้านเด้อ หนีอย่างเดียวพี่น้อง รุ่นนี้ เออ รุ่นนี้บ่ต้องขุด
เออ
คือว่าเพิ่นชินชากับเสียงปืนมาแล้ว แต่สมัยน้อยๆ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยพวกเขมรนะ เขาฆ่ากันแล้วดิ เขมรก็มาแต่เก็บชายแดนเนาะ มันบ่มีหยังกินเนาะ เออ มันบ่มีหยังกิน มันก็มานั่งเอาปลากระป๋อง พวกทหาร พวกเขามีเอาแจกปลากระป๋องเขมรเนาะ เออ มาวางไว้ เอาให้มัน พวกมันบ่มีเงินสิซื้อกิน
สมัยก่อนนะ
เออ มันเอาปลากระป๋องมาขายคนไทยเออ
อ๋อ
ขายถูกๆ นะ เออ ขายกระป๋องละ 10 บาทก็ได้ป๋อง สองป๋อง 10 บาทอย่างนี้นะ มันได้กินเงิน 10 บาท เงิน 5 บาท
แล้วมันแซ่บบ่ปลากระป๋องเขมร
ก็แซ่บบ่แซ่บก็คือสิไคแน่ตัวซั่น
เจ้าก็ซื้อเอายืนบ่
เออ ก็ซื้อมาเฮ็ดกับพริกกิน นี่ มันก็ขับพวกอันทหารแจกให้เนาะ เออ พวกคนต่างประเทศนั่นล่ะแจกให้เขมร เขมรก็บ่มีหยังสิกิน มันกินแต่ปลากระป๋องคู่มื้อมันก็เบื่อเนาะ มันก็อยากเอามาขาย เอาไปซื้ออย่างอื่นกินแดงสินะ มันก็พากันเอามาขาย พวกเต็นท์เด้อ พวกเต็นท์ทหาร เต็นท์หยังสิ มันเอามาขาย มันเอามาขายแล้วก็เอา มันเอามาวางขาย แล้วบัดนี้มันก็อัน จะเป็นตลาดเท่าช่องจอมเท่าคู่มื้อนี่ล่ะ
อ๋อ ที่ตลาดช่องจอมเท่าทุกมื้อคือ แต่ก่อนเนี่ยคือว่า ย้อนทหารเอาเต็นท์เอาหยังมาวางขายตามชายแดน
พวกเขมร
อ๋อ
มันอพยพมา มันอพยพมา
อพยพมา
เออ มันเอาไป มันก็เอาปลากระป๋อง เอาอัน ขายอัน เอาปลากระป๋องมาขายคนไทย เออ แล้วมันลางเทื่อก็เอามาแลกข้าวสาร ลางเทื่อนี่ อัน มันเอามาแลก มันสมัยก่อนเนาะ ซื้อก็ซื้อ แลกก็แลก ขายก็ขาย อย่างนี้สินะ มันก็เลยกลายเป็นตลาดช่องจอมมาเท่าคู่มื้อนะยาย
อ๋อ นี่เป็นที่มาของตลาดช่องจอม
มันก็คนนั่นคนนี้มาขาย มันฮู้แหล่งค้าขายแล้วเนาะ
เออ มันฮู้แหล่ง
มันฮู้แหล่ง มันก็พากันมาเนี่ยยาย
อ๋อ
มันก็พากันเอาโต๊ะเอาเตียงนี่สินะ เอาโต๊ะเอาเตียง เออ ซื้อมง มันก็มาซื้อหมาไปขายพร้อม มาซื้อหมาเมืองไทยนะ
อ๋อ คือว่า คือเรื่องของเรื่องตลาดช่องจอมเนี่ยเกิดจากคำอัน คือทหารของประเทศเขมรเนี่ยเนาะ
เออ
เอาของมาขาย เอาพวกเต็นท์พวกหยังเริ่มแรก
มันเอาของนั่นแหละ มันเอา เออ อันนี้พวกทหารก็มีส่วน แล้วก็พวกชาวบ้านก็มีส่วน อ๋อ ไปนำกันนะคะ
ไปนำกัน
มานำกัน มา
ก็เลยได้เกิด
เออ ได้เกิดเป็นตลาดช่องจอมมานี่ล่ะ พอดีกับคนไทยก็ไปขายนะ ขายให้ข้าวต้มขนมไปแลกจังซี่นะ ไปแลกปลากระป๋อง ไปแลกปลากระป๋องเขมร ไปแลกเต็นท์ ไปแลกอีหยังที่อัน อีหยังที่อันกันสาดกันหยังซี่นะยาย ที่พวกเขมรมาเฮ็ดบังเกอร์นะ เออ เอามาใส่เนาะ สมัยก่อนน่ะนะ บัดนี้ ก็ครอบครัวก็อีกข่อยผู้หนึ่งนี่ล่ะเฮ็ดขนมข้าวต้มไปนะคะเนาะ เอาไปเพื่อจะเอาไปขาย หางเทื่อก็เขมรลัก อันขายก็บ่ค่อยได้ดอก เขมรลักกิน
เขมรลักกิน
เขมรลักกิน ได้แน่บ่ได้แน่จังซี้ก็บ่ หางเทื่อขายบ่ได้ก็แลกเอา แลกปลากระป๋องกลับบ้านจังซี้นะ นี่แหละมันเป็นที่เป็นไปมาของ
ที่มาของตลาดช่องจอมเนาะ จากคนนั้น อันนี้คือจากคนที่อยู่ในพื้นที่นะพี่น้องเนาะ
จากคนในพื้นที่
จากคนที่อยู่ในพื้นที่ตลาดช่องจอม แล้วก็ค้าขายในตลาดช่องจอมมาตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้ รุ่นบุกเบิกเลย เพราะเพิ่นเกิดที่นี่ โตที่นี่เนาะ นั่นแหละพี่น้อง
มัน อันนี้อัน อุ้ย เขมรมันมักซื้อหมาเด้อ มันมักหมา
เต กินหมาเต
เออ อุ้ย ใส่ขนหมาเป็นรถ ใส่รถเข็น ใส่กระสอบไป
เดี๋ยวอ่ะ ปิดคลิป พี่น้องนี่แหละเนาะ กับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นการเฮ็ดคลิปแบบฟ้าวๆ แบบรีบๆ เพราะว่าฝนก็สิตก พอมาฮอดมาดามก็เที่ยงบ่ายแล้วพี่น้อง มาฮอดบ้านเพิ่นเนาะ เป็นการเฮ็ดคลิปแบบฟ้าวๆ หลาย มื้อนี้ก็ขอบคุณมาดามช่องจอมนะ เป็นการสัมภาษณ์แบบบ่ได้นัดหมาย บ่ได้อิหยังนะพี่น้อง อันผิดตกผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะจ๊ะเนาะ ก็ขอบคุณมาดามช่องจอม ฝากมาดามช่องจอมนะเด้อจ้าเด้อ ในช่องยูทูบของเฮาเนาะ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แน่จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า